รู้จักคำนำเรื่อง ภาษาพาทีบทที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา พ่อ พออพอ ไม้เอก พ่อ แม่ มอแอแม ไม้เอกแม่ หา หออาหา ให้ หอไอไห ไม้โทให้ ได้ ดอไอได ไม้โทได้ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล รัก รออะกอรัก